ครับ นานๆมาครับ สวัสดี ทุกๆท่าน วันนี้ก็เอาพระสยามมา ได้พระสยามมาหนึ่งองค์หนึ่งเหรียญ ก็เลยเอามาลง YouTube ให้เพื่อนสมาชิกได้ชม พระองค์นี้เป็นพระที่สึกนิดๆ แต่ยังคงความสวยอยู่ ยังมีผิวลุ้งให้เห็นอยู่รอบเหรียญ ก็ยังจัดว่าเป็นพระที่สวยอยู่ ที่ซื้อมาก็เพราะว่าค่อนข้างหายาก ไม่ค่อยได้มีสวยๆแบบนี้ออกมา สวยๆอ่ะไม่ค่อยออก แต่ถ้าออกก็ต้องรีบเก็บ ผมก็เลยนานๆจับ พอดีมันตรงสเปค สวยคมก็ตรงสเปคก็เก็บไว้ก่อน เรื่องอื่นค่อยว่ากันที่หลัง เก็บพระแท้ไว้ก่อน ได้เปรียบครับ ช่วงนี้ก็ ก็รับซื้อเข้าเรื่อยๆแหละครับ แต่ว่าเราก็เลือกคัดสรรดีกว่า แล้วก็ช่วงนี้ก็จะไปบูบูทางสายอื่นบ้าง แต่พระสยามยังคงเก็บอยู่ครับ ช่วงนี้ก็ช่วงงานกฐิน งานกฐินก็คงจะที่ของวัดป่ามาไฟเนี่ย ก็คงจะพกไปหลายเหรียญ อ่า ลูกศิษย์วัดป่ามาไฟ ถ้ายังไม่มีพระสยามเทวาธิราช ติดต่อผมได้ครับ ทักหาได้เลย เพราะผมติดไป ถ้าไปที่วัดป่ามาไฟผมจะพกไปเยอะอยู่แล้ว ถ้าผมเห็น ถ้าเห็นผมสะพายกระเป๋า ผมไปเยอะอยู่แล้วครับ สวยๆครับ ตรงนี้ เก็บได้ สำหรับวันนี้ก็เอามาให้ชมเท่านี้แหละครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ของ แต่ไปบู๊สายอื่นก็พอได้ของนะครับ แต่สายพระสยามก็เราก็ต้องค่อยๆเก็บ จะผีผามหลับหูหลับตาเก็บอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ตัวเสริมตัวปลอมมี ใจเย็นๆครับ เล่นพระไม่ต้องรีบร้อน ถ้าใจร้อนซื้อประกันไปเลย ง่ายดีครับ อย่างผม ผมเล่นสายอื่นบางทีผมอยากได้แต่ผมซื้อไม่เป็นผมก็ซื้อประกันนะ ให้เขาดูแลรับผิดชอบให้ เรามีหน้าที่จ่ายตังค์อย่างเดียว สะดวกกว่าครับแบบนี้ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ